ยุคนี้นะขอให้แต่ว่าคุณมีภาพสินค้าภาพเดียวเนี่ยบวก prompt เทพแล้วก็ AI นะคุณก็สามารถทำเงินเดือนละแสนได้ง่ายๆทำยังไงนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปทำขั้นแรกเนี่ยเอาภาพสินค้านะครับที่เป็นภาพที่เราจะขายของนะเอามาเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปในตัว Gemini แล้วเอา prompt เทพนะครับต้องเป็น prompt เทพผมเท่านั้นนะเสร็จแล้วเอาไปวางไว้ เสร็จแล้วเนี่ยเราคีย์คำสั่งเข้าไปครับบวกกับรูปภาพว่าเราจะขายอะไร ตัวนี้นะครับผมขายผ้านวมเห็นไหมผมก็บอกว่าผมจะขายผ้านวมให้สำหรับคนอายุ ยี่สิบ ปี ขอสไตล์สดใสอะไรนู่นนี่นั่น พอเราทำปุ๊บมันก็จะ generate มาให้เราเนี่ยทีเดียวเลยนะครับสิบภาพ ทีนี้เนี่ยเราเลือกภาพที่โอเคที่สุดนะเราก็เอาภาพนั้นมาผมเอาสี่ภาพ เอาเก็บมาไว้เป็นภาพที่จะเอาไปทำเป็นวิดีโอ ทีนี้เนี่ยเราเอา prompt เทพอีกตัวหนึ่งอ่ะก็คือ prompt สร้างวิดีโอ เอาไปใช้ในกับ ChatGPT เพื่อที่จะแปลงไอ้ prompt เทพตัวนี้น่ะให้มันเข้ากับสินค้าเข้าใจไหมพอทีนี้เราเราแปลง prompt เทพออกมาในการขายสินค้าแล้วเนี่ยเราก็เอาภาพนั้นนะเอาไปใส่ใน flow บวกกับ prompt เทพที่เอามาจาก ChatGPT พอมาวางปุ๊บทีนี้เนี่ยมันก็จะ generate รูปภาพนะครับที่เราใส่ไป ทีนี้เราเราเลือกเลยนะครับว่าช็อตไหนซีนไหนที่ดีที่สุดเราก็เลือกมา
ผ้าห่มนี้นุ่ม
พอเราเลือกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเข้าไปในโปรแกรมตัดต่อ เราจะตัดต่อยังไงก็ได้ ก็แล้วแต่เราอะตัดตามสคริปต์ก็ได้ตาม prompt น่ะเออตัดต่อนู่นนี่นั่น หรือว่าเราจะใส่ข้อความใส่อะไรก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปโพสต์นะครับลง TikTok ได้เลยนะครับนักเรียนผมเนี่ยหลายคนนะทำเงินได้อาทิตย์ละหมื่นหรือว่าเดือนละแสน หรือว่าหลายคนเนี่ยที่เรียนฟรีจากหน้าช่องแบบเนี้ยเอาไปทำเนี่ยได้เงินเยอะแยะมากมายนะครับเดือนละ สามสี่หมื่นวันนี้นะใครที่อยากที่จะทำจริงๆนะผมแนะนำนะครับให้คุณมีตัว Ultra แล้วก็มี prompt เทพ ถ้าใครซื้อตัว Ultra จากผมนะตัว เก้าเก้าเก้า นะสองเดือนขึ้นไปเหมาจ่าย สอง เดือน ผมจะให้ prompt เทพคุณแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเดือนที่ สาม ถ้าคุณจะใช้ต่อคุณจ่ายแค่ เจ็ดเก้าเก้า ใครสนใจก็ทักมาได้ โอเคไหมลองเอาไปทำกันดูนะครับ